ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดงนะครับ ประสบธงธวัฒน์ นะฮะ อันนี้เป็นทริปแรกนะครับ ผมมาร่วมกับ Meakhong Challenge พบข่าวนี้โดยบังเอิญนะฮะ คุณคุณยุทธศักดิ์ เขาโทรมาบอกบอกว่าเออมีกิจกรรมนี้นะ คุณเขาก็อยากไป แต่ว่าเขาไม่ว่าง ประมาณสักสิบนาทีได้ ผมก็โทรมาพบคุณเกรียง บอกผมสมัครด้วยคนนะครับ
ได้เดินทางในเส้นทางนี้เป็นครั้งที่สาม แต่อะไรที่ทำให้อยากไปก็แต่ละครั้ง อันนี้เราได้ไปได้ไกลกว่าที่เคยไป ครั้งแรกไปแค่เชียงรุ้ง ครั้งแรกไปแค่ลาว ครั้งที่สองไปแค่เชียงรุ้ง ครั้งนี้จะเลยเชียงรุ้งไปจนถึงคุนหมิง แล้วไปเริ่มขี่จากคุนหมิงไปจนถึงลี่เจียง ซึ่ง ทัวร์รถตู้ก็ไปราคานี้ ห้าวัน ประมาณ สามหมื่น แต่ทัวร์นี้ สิบสามวัน สองหมื่นห้าพัน แล้วใช้แรงของเราเอง อยากจะแวะตรงไหน อยากจะถ่ายรูปที่ไหน เราทำได้เอง
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดน ที่เชียงของนะครับ จะข้ามเรือไปฝั่งลาว และจะนั่งรถตู้ต่อไปที่ด่านโม่ฮัน ของจีนต่อครับ ไม่ที่ด่านไทยนี่ไม่ต้องเสียครับ แต่ที่ฝั่งลาวนี่วันหยุดนี่จะต้องเสียค่า โอ ที ให้เขา สี่สิบ บาท หรือว่าหนึ่งดอลลาร์ครับ
Meakhong Challenge สองพันสิบสามเนี่ยจัดมา ปีนี้ก็เป็นปีที่สิบแล้วเนาะ เริ่มจัดมาตั้งแต่ปีสองพัน สองนะ ก็มาถึงนี้เป็นครั้งที่ ถือว่าเป็นครั้งที่แปดนะ
ครั้งที่แปดแล้ว
ที่แปดเป็นครั้งที่แปด ทุกครั้งก็จะเป็นการจัด กิจกรรมปั่นจักรยานในต่างประเทศที่เป็นประเทศใกล้เคียงประเทศไทย จีนลาวพม่า เวียดนามมาเลเซียกัมพูชา ทีนี้ก็มาถึง หลังคาโลก
ครับกี่ครั้งแล้วครับที่มาถึงอ่า
ลีเกียงสาม
สามครั้งสามครั้ง
จังกีฬาสามครั้ง
ครับ
จะเป็นเรื่องหรือไม่นี่ต้องดูทีมงานนะฮะมาว่าทีมงานก็อายุก็เยอะแล้วนะ แล้วก็แต่ละคนก็มีภารกิจ ส่วนตัวก็พอควรแล้ว
ครับ
ก็ อาจจะเป็นไปตามสภาพของมันนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามีปีไหนที่การจัด Meakhong Challenge ให้ไปอิงกับ วันของพระเจ้าอยู่หัวของเราก็พร้อมเต็มที่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ถูกต้อง ต้องทำไอ้นั้นต้องทำเป็นเป็นเรื่องต้องทำอยู่แล้ว
ครับ
ฮะจะเป็นการทำเองหรือว่าฮะ เป็น ผู้ร่วมกิจกรรมเป็นที่ปรึกษาก็ก็ว่าอีกที
ครับ สำหรับโครงการ Meakhong Challenge สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งมีการฟอร์มตัวกันแล้วก็เตรียมตัวกันอยู่ที่ฝั่งเชียงของอยู่ประมาณ สอง วันถึง สาม วันนะครับนำทีมโดยพี่วัชระ ก็วันนี้ก็ข้ามมาฝั่งห้วยทราย พร้อมที่จะเดินทางไปยังต้าลี่ลี่เจียงต่อไปนะครับทริปของเราจะเป็นยังไงนะครับ ใน สามสิบ คนที่จะเดินทางร่วมกันในครั้งนี้จะมีความสุขมีความทุกข์ยังไงเราจะค่อยๆนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ
เออตอนนี้ก็ถึงห้วยทรายฝั่งลาวแล้วค่ะกำลังเอาของกับจักรยานเตรียมขึ้นรถ จะนั่งรถต่อไปสิบสองปันนาค่ะ วันนี้นอนสิบสองปันนา เหนื่อยแล้วก็สบายใจแบบมีความสุขอยากได้เที่ยว ขอบคุณค่ะ
我亲爱的朋友，远方的伙伴。我们总是并肩走在这街头，有失落也有冷漠。
呃，你好，这里是中国莫罕口岸，呃，中国人民 <laughs> 欢迎泰国自行车选手来到中国，中国欢迎你。